BA01 ダウン。 BA01 ダウン。
บทที่ 00 จุดเริ่มต้น ในอนาคตอันไกลโพ้น มนุษยชาติถูกกวาดล้างโดยสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เรียกว่าแรปเจอร์ ความหวังสุดท้ายคือ Nikke หุ่นยนต์สาวนักรบ ผู้ถูกสร้างมาเพื่อต่อสู้แทนมนุษย์ และผู้บัญชาการที่เป็นมันสมองอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากคุณ ผู้บัญชาการหน้าใหม่กับภารกิจแรกบนพื้นผิว สัมผัสแรก คุณลืมตาตื่นขึ้นท่ามกลางเสียงวิทยุที่แตกพร่า และเสียงหญิงสาวตะโกนอย่างตื่นตระหนก เธอพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือ หลังจากเครื่องบินขนส่งถูกยิงตก
アークが応答しません。指揮官、心肺停止。
เมื่อเธอสังเกตเห็นว่าคุณหัวใจหยุดเต้น เธอรีบใช้เครื่องช็อตไฟฟ้ากู้ชีพช่วยชีวิตคุณไว้
ショック。が聞こえますか？
หลังจากตรวจสอบชื่อและยืนยันสถานะว่า
聞こえるなら笑ってみてください。
คุณคือเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลาง แผนกบริหาร
所属先を言ってみてください。横になったまま
Nikke เธอก็ช่วยพยุงคุณลุกขึ้นและอธิบายสถานการณ์
手を頭の上まで上げてください。今、
ขณะนี้กำลังเดินทางสู่พื้นที่ปฏิบัติการ
爆発音を聞いたラプチャーが集まってきています。
เครื่องบินถูกโจมตีและแรปเจอร์กำลังใกล้เข้ามา
混乱しているとは思います。今から私を指揮してください。
เธอขอให้คุณหมอบต่ำไว้ พร้อมสัญญาว่า
できますか？
จะปกป้องคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ラジャー！今から交戦を開始します。絶対に頭を上げないでください。
เธอมีชื่อว่ามาเรียน
心配なさらないでください。
Nikke สาวผู้เข้าระบบต่อสู้ทันทีเพื่อรับมือกับแรปเจอร์
私があなたをお守りします。何があっても。
ที่กำลังบุกเข้ามา
マリア、戦闘モードへ移行。エンカウンタークリア。非戦闘状態に転換します。
หลังจากกำจัดศัตรูได้ มาเรียนปิดโหมดต่อสู้
あ、
แต่แสดงอาการเจ็บขาเล็กน้อย
足が。
แม้จะบอกว่าไม่เป็นอันตรายและยังสามารถสู้ได้อย่างเต็มที่
怪我というより故障でしょうか。
คุณก็ยื่นมือเข้าไปช่วยโดยพันแผลให้
でも移動には問題ありません。
แม้จะไม่มีประโยชน์ทางเทคนิคกับ Nikke ก็ตาม
あの指揮官、こういうのは Nikke に全然効果がない。
いえ、
มาเรียนยิ้มบางๆและบอกว่า
何でもありません。おかげでもう治ったみたいです。
เธอซาบซึ้งกับความตั้งใจนั้น
指揮官はお優しいのですね。
เมื่อพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
移動しましょう。幸いにも
เธอแนะนำให้รีบเคลื่อนที่ไปยังจุดนัดพบ
ランデブーポイントが近くにあります。もう少しです。もうすぐランデブーポイントに到着します。
สองทางเดินของผู้รอดชีวิต
体調はどうですか？
ตลอดทางมาเรียนคอยถามอาการของคุณอย่างใส่ใจ
心臓が止まりましたからね。
เพราะคุณเพิ่งฟื้นจากสภาวะหัวใจหยุดเต้น
でも生き返ってよかったです。
แถมยังต้องวิ่งหนีตายจากสนามรบอีก
そうだ、
เธอยืนกรานว่าจะอุ้มคุณไปเอง
歩きにくいなら私がおんぶしましょうか。
ถ้าคุณเดินไม่ไหว
私なら大丈夫です。一人おんぶするくらいどうってことありません。さあ、どうぞ。おお、
แม้คุณยืนยันว่าจะเดินเองได้
わかりました。
แต่เธอก็รีบเกาะแขนคุณทันที
じゃあ、
บอกว่าทำเพื่อช่วยพยุงกันเฉยๆ
私が支えますね。
แต่ก่อนจะได้พูดอะไรต่อ
でも、辛かったらいつでも言ってください。
พวกคุณพบกับกลุ่มแรปเจอร์อีกกลุ่มหนึ่ง และต้องเปิดศึกอีกครั้ง
はい。じゃあ、ランデブーポイントへ移動します。前方にラプチャー発見。
กำลังเสริม
どうして誰もいないんだろう。
เมื่อถึงจุดนัดพบ
まさか、
กลับพบว่าไม่มีใครอยู่เลย
輸送機が墜落して計画が変わったとか。
มาเรียนสงสัยว่าแผนการอาจเปลี่ยนไป เพราะเครื่องบินถูกยิงตก ก่อนจะทันคิดต่อ
射撃音。
ก็ได้ยินเสียงปืนจากระยะไกล
行きましょう。
もう、
เธอจึงรีบวิ่งไปที่ต้นเสียงทันที
いつまでここで待てばいいの？
合流するまで。
ที่นั่นมี Nikke อีกสองคนกำลังต่อสู้
死ぬまでじゃない。
หนึ่งสาวผมแดงดำถือปืน
合流するまで。
さっき見たでしょ、墜落するとこ。
จู่โจม เธอมีชื่อว่าราพี กับสาวผมสีน้ำตาลถือปืนยิงระเบิด
あの爆発から生き残れるわけないよ。
เธอมีชื่อว่าแอนิส
まだ死亡報告は入ってきてない。
ทั้งสองกำลังถกเถียงกัน
その報告が入るまでここでずっと待つの？
เรื่องจะรอหรือถอยดี
ランデブーポイントはここ。ここを離れると作戦がダメになるかもしれない。
すでにダメだと思うわ。
合流します。
เมื่อมาเรียนปรากฏตัว ทั้งสองแปลกใจที่เห็นมนุษย์อย่างคุณรอดชีวิตอยู่
Marian です。指揮官と共に
ราพีไม่รีรอ
ランデブーポイントに無事合流しました。
ยอมรับคำสั่งจากคุณทันที หลังตรวจสอบรหัสผู้บัญชาการ
本当に？あの爆発で生き残ったの？
แม้แอนิสจะลังเล
ニケはまあいいとして、
แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่เอื้อให้พูดมาก
あなた人間よね。
ศัตรูกำลังมาใกล้ คุณจึงสั่งการทันที กำจัดพวกมันให้หมด
怪しい。本当に指揮官なの？
ちょっと失礼します。指揮官認識コード、アクセス。分隊 04F の指揮権、変更完了。
楽勝だったわね。
ความจริงเบื้องหลัง
ラピとアニスです。
หลังจากการต่อสู้จบลง
急な要請にも応じていただき、
ทั้งสองแนะนำตัว ราพีและแอนิส
ありがとうございます。
จากหน่วยรบ
ところで、どうして急に指揮官を地上へ？
04-F มาเรียนแปลกใจว่าทำไมพวกเธอยอมรับฟังคำสั่งของ
まさか。
そう、
คุณง่ายได้
前の指揮官さんが死んだわ。
ราพีกับแอนิสจึงอธิบายว่า ผู้บัญชาการคนเก่าตายแล้ว
怪人たちをラプチャーにぶっ放しちゃったの。
เขาใช้ปืนมนุษย์ยิงใส่แรปเจอร์
ラプチャー人類の敵
แม้ Nikke จะพร้อมเสียสละเพื่อปกป้องผู้บัญชาการ
とかなんとか言ってね。将校警の火器がラプチャーに通じるわけないのに、
แต่นั่นไม่ได้แปลว่า ผู้บัญชาการจะรอดชีวิตเสมอไป
どうしてあんなことを。
守れなかった。
มาเรียนชะงักไปกับความจริงที่ได้ยิน
お二人を。
違うわ。私たちは指揮官様を守る。何があっても、この命に変えてもね。でもね、自分から死のうとする人を守るのは無理。ま、
ราพีถามชื่อของคุณ
そういうわけね。
ก่อนที่แอนิส
失礼ですが、
จะค้นดูประวัติและตกใจ
お名前をお伺いしてもよろしいでしょうか。アニス。
うん、検索してみるね。どれどれ。うん。
นี่นายเพิ่งจบจากโรงเรียนทหารเมื่อวานเองเหรอ
どうした？
この指揮官様、
แม้จะดูไม่มั่นใจเท่าไหร่
完全な新人みたいよ。
ราพีก็เสนอให้ย้ายไปยังที่ที่ปลอดภัย
は？
昨日、士官学校を卒業したんだって。
กว่านี้
The torch burns brighter, higher, brighter. I got it with the power to stand out. Rising higher, see who I have become now. Take a look at the best of me, searching for the answer, right on my way.